สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เราขอนำผู้ชมกันเข้าสู่เกม Twisted Metal Black นะครับผม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราเล่นกันไปครบ 15 ตัวละครแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปที่จะมาอธิบายนะครับว่าวิธีการปลดล็อกตัวละคร รวมถึงด่านนะครับเหลือ unlockable นั่นเองนะครับผมในเกมนี้นั่นเองนะฮะ <coughs> เอาแหละก็สำหรับเกมนี้นะครับมีตัวละครทั้งหมด 15 ตัวนะครับยกเว้นมินเนี่ยนก็คือคันนี้นะที่ต้องเล่นทั้งหมดนะครับถึงจะปลดล็อกนะครับผม แล้วก็ 4 ตัวที่ปลดล็อกนะครับก็จะมี Manslaughter มี Warthog มี Axel แล้วก็ Taxi Yellow Jacket นะครับผม ซึ่งในการปลดล็อกตัวละครนั้นนะฮะก็ถ้าคุณผู้ชมได้ดูนะครับ Twisted Metal Black ตลอด 15 part เนี่ยมันก็มีบางจุดที่ผมเคยอธิบายไปนะฮะว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายนะครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็วิธีปลดล็อกทำยังไงกันบ้างนะฮะ โอเคก่อนอื่นเลยผมจะ ขอเลือกตัวก่อนงั้นเอาตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วกันมิสเตอร์กิมนะฮะ โอเคแล้วก็การ เล่นตรงนี้นี่ผมขอใช้สูตรอมตะนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าบอทเนี่ยมันแบบไล่ยิงไม่หยุดอะ บอทไล่ยิงไม่หยุดนะฮะก็ แบบมันวุ่นวายด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะฆ่าเหลือประมาณตัว2ตัวนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมว่าวิธีปลดล็อกมีอะไรบ้างนะครับผมนะโอเค ครับผมนะก็ตรงนี้นะครับผมนะให้เราสังเกตที่เครื่องบินตรงนั้นนะผมให้เรายิงเครื่องบินตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่คือด่านแรกนะ ให้เรายิงเครื่องบินลำนี้ให้ตกครับ นะฮะมันจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเครื่องบินจะไปตกอยู่ตรง ใต้ตรงนี้นะใต้ลง เก็บไว้นี่นะฮะผมลงคลังสินค้านะฮะ เอาแหละให้เรายิงเครื่องบินลำใหญ่เนี่ยแหละครับผมโอเค เอาแหละพังปะวะ นี่ฮะ พังยัง โอเคยังนะตอนนี้ยังไม่พังนะ ในด่านแรกนะผมนะซึ่งตรงนี้เราจะมีตัวละครรถแท็กซี่นะผม Yellow Jacket ให้เราได้ปลดล็อกนะครับแต่ก่อนอื่นเลยยิงเครื่องบินลำนั้นก่อนนะฮะ ถึงปะวะ โอเคอุ้ยยังไงเอาแล้วไฟติดแล้วไฟติดแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม เอาแล้วไฟติดแล้วนะตอนนี้ แล้วก็นี่ผมใช้สูตรอยู่นะคุณผู้ชม เอาละโอเคทีนี้มันก็ล่วงแล้วฮะเริ่มล่วงแล้วล่วงแล้ว โอเคทีนี้ก็ไปเลยครับ เอาละ เอาละฮะโอ้โหแหมละ โอเครีบไปตรงนี้ครับไปจุดนี้ครับโยมว่าเครื่องบินจะตกตรงนี้นะครับผม เนี่ยชมนี่คือใบพัดเนาะนี่ฮะซากเครื่องบินมันก็จะทะลุไปยังอุโมงค์ที่อยู่ข้างล่างนะครับผม เราก็เข้าไปใช่ไหม หลังจากเข้าไปนะครับผมก็ขับมาเรื่อยๆโอเคพอขับมาเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคทีนี้ก็เราจะพบกับแท่นตรงนี้นะครับผมนะโอเคคุณผู้ชมเห็นตรงนั้นไหม นั่นแหละคุณผู้ชมเห็นไหม นั่นแหละฮะรถแท็กซี่นะครับผมนะอยู่ตรงนี้ วิธีการออกมาก็คือให้เราทำลายแผงควบคุมตรงนี้ครับ โอเค นี่ฮะยิงเลย โอเคยิงปืนกลก็ได้ <laughs> โอเคนี่ฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือรถแท็กซี่นะครับผมมีรถแจ็คเก็ตนะปลดล็อกได้ทางนี้นะ วิธีออกนะผมก็ออกทางนี้ได้เลยครับนี่ฮะ อ้าวก็โผล่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งปกติมันก็จะอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหมเนี่ยแผ่นกระดานที่เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคครับนี่คือตัวแรกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมนะมาที่ด่านชานเมืองนะครับผมตัวละครนี้นะฮะ วิธีไปนะครับผมนะให้ทรงสังเกตที่ภูเขาตรงนี้นะให้เราลงไปที่ ตึกนี่ครับตึกนี้ตึกแห่งหนึ่งนะซึ่งก็โอ้ยาวมากให้เราลงที่ตึกนี้นะผมนะที่เขียนว่า A อะไรเนี่ย ANL Transportation นะครับ ซึ่งมันจะมีช่องนะครับผมมีช่องไอ้หลังคาอยู่นะที่เราสามารถกระโดดข้ามไปได้นะฮะ ซึ่งก็ผมเอารถเร็วมาด้วยก็อาจจะแบบขัดนิดนึงนะเนี่ย นะฮะ โอเคอาจจะได้ยากหน่อยเอาละฮะ โอเคเบรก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  โอเคลงมาได้แล้วนะฮะ นี่ครับจมว่านี่ไงท่านผู้ชมไอ้ตัวแท็กซี่แม่งลงไปแล้ว นี่ฮะจมลงไปเลยที่รูนี้ฮะนี่ครับท่านผู้ชมฮะ สังเกตตรงนั้นไหมฮะนั่นคือรถวอร์ท็อกนะครับผมที่เราจะปลดล็อกนะโอเคแล้วก็เหมือนเดิมครับยิงเคาน์เตอร์ตรงนี้ นี่ฮะ นี่คือรถวอร์ท็อกนะครับปลดล็อกจากด่านชานเมืองนะฮะผม แล้วก็การออกก็ออกทางนี้ได้เลยครับนี่เห็นไหม เนี่ย คือบางตึกมันเข้าได้นะแต่ว่าอันนี้มันเข้าได้ไง ก็คือมีอันนี้แหละที่ปลดล็อกวอร์ท็อกเนี่ยแหละฮะโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันต่อครับในตัวต่อไปนะฮะไปดูดีกว่าครับว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไร โอเคครับผมนะก็ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ด่านฟรีเวย์นะครับผมนะฮะสำหรับตัวละครต่อไปนี้นะครับผมวิธีปลดล็อกก็คือให้สังเกตที่เครนตรงนี้นะครับ ข้างบนนี่นะฮะ ให้เราทำการยิงเครนให้ร่วงลงมานะครับผม นะโอเคโดยใช้ปืนกลก็ได้ใช้ไอ้นั่นก็ได้นะครับ ใช้ missile ก็ได้แต่ว่าผมถนัด missile นะไอ้ Crazy Eight นี่ก็ ขวางจังเลยเว้ย ออกมาออกมาออกมา เห็นไหม เบรก เอาละให้เรายิงเครนอันนี้ครับให้มันล่วงให้แบบว่าจนกระทั่งจุดหนึ่งเนี่ย มันจะปล่อยอะไรบางอย่างออกมานะครับผมเห็นกรงข้างบนไหม นั่นแหละฮะ โอเค เอาแหละเราต้องหาแบบพื้นที่ที่เป็นเนินๆนะถึงจะแบบ จะโดนแน่ๆเอาละฮะเดี๋ยวได้ ถึงไหม ไม่ถึงไงโอ้ยดีก็ตามอยู่เลยเว้ย โอเคเดี๋ยวคอยก่อนนะคอยก่อนนะ เดี๋ยวจะพังไงเนี่ยจะพังไง เอาละมา วิธียิงครับอาจจะเล็งยากนิดหนึ่งนะเนี่ย โอเคอาจจะเล็งยากนิดหนึ่งให้ยิงไอ้อันนั้นนะ แผงควบคุมตรงกลางเขตนะนี่ เอาละเดี๋ยวนะ โอ เคถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ โอเคใช้วิธีกระโดดก็ได้มั้ง อ๋อแล้วไงเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ามันโดนใครวะน่ะ โอ้ยเดี๋ยวโอเคไม่ถึงไง ผมไม่ยิงไม่ถึงเลยเว้ย อันนี้จะเล็งยากนิดนึงนะโจมาเพราะว่าอันเนี้ยมัน อยู่มันมีความสูงไงแล้วก็ missile บางทีมันก็เล็งแบบ เล็งไปเรื่อยอ่ะจริงๆอาจจะลำบากนิดนึงอันนี้ โอเคได้แล้วนะโจมาเห็นไหม โอ้อาจจะทำอยู่นานพอสมควร เอาละโอเคทีนี้ก็รอครับโจมารอได้กลมมันลงมานะ นี่ครับลงมาแล้วฮะแล้วก็ไปที่กล่องครับคุณผู้ชม นะฮะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แช่แข็งก่อนโอเคฮะ เราก็ไปที่กล่องตรงนี้ครับแล้วหลังจากนั้นก็ยิงเลยนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ Excel นะครับ ปลดล็อกจากตรงนี้นะอาจจะยากนิดนึงนะสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันต้องยิงเครนไง แล้วก็ missile ก็เล็งแบบปกติก็ไม่ได้นะฮะ โอเคว่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะเดี๋ยวผมค่อยหั่นนิดเวลานิดนึงนะครับ โอเคไป เอาละเดี๋ยวไปดูนะครับว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ โอเคครับผมนะฮะมาที่ด่านคุกนะครับผมนะด่านที่5นั่นเองนะครับหลังเจอมินเนี่ยนนะครับผม โอเคหลังจากที่เรา ลงเรือนะครับผมตรงนี้มานะผม ให้เราไปทางนี้ครับนี่ฮะมาตรงนี้ โอเคแล้วก็ยิงตรงนี้ครับจะเป็นจุดเติมเลือดเรานะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับมันจะมีช่องอยู่นะฮะคุณผู้ชมมองเห็นไหม ให้เราขับเข้าไปครับ โอเคต้องยิงเข้าไปนะฮะนี่ไง มันจะมีช่องตรงนี้อยู่นะให้เราเข้าไปนะฮะ นี่ครับมันอยู่ใต้ท้องเรือเลยนะฮะ นี่อะไรเนี่ย maximum security level 0นะครับโอเคคุณผู้ชมเห็นนะฮะนั่นคือ manslaughter นะครับผมที่เราจะปลดล็อกได้นะผมนะในตัวนี้นะโอเค นี่ครับ ในด่านนี้ครับเราจะปลดล็อก manslaughter เข้ามาใช้นะซึ่งเป็นรถที่หนานะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดระดับหนึ่งนะก็คือปาถ่านใส่นะครับผม โอเคก็นี่คือทั้งหมดของตัวละคร ที่เราจะสามารถปลดล็อกได้นะครับผม นะฮะแล้วก็เช่นเคยครับสำหรับมินเนี่ยนนะฮะ มินเนี่ยนเราจะ เล่นทั้งหมดนะเพื่อที่จะปลดล็อกมานะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็เรียกได้ว่าแบบ ใช้สูตรไงเพราะไอ้พวกนี้มันแบบไล่ยิงไม่หยุดไงผมก็เลยต้องใช้นะฮะ แล้วก็เนี่ยฆ่าอยู่เหลือตัวเดียวให้แบบไม่มีตัวก่อกวนเยอะเกินไปนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะผมนะก็คุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผม นะฮะโอเค ก็หมดแล้วล่ะนะฮะ เอาละครับก็สำหรับการปลดล็อกตัวละครก็จบแค่นี้นะครับผม นะซึ่งก็ถือว่าสั้นอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีปลดล็อกด่านนะครับปลดล็อกแมปในเกมนี้กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาแล้วคุณผู้ชมฮะก็ตอนนี้นะครับมาอยู่ในหมวดของการปลดล็อกด่านนะครับผมโอเคสำหรับด่านแรกที่เราจะเริ่มนะครับผมนะอย่างแรกเลยคือให้เราไปที่ด่านแรกนะ สังเกตที่ตุ๊กตาตัวนี้นะครับผมนะมันถือไอ้นั่นอยู่ เนี่ยมันจะถือลักษณะเหมือนกล่องอยู่ใช่ไหมให้เราทำลายรูปปั้นอันนี้ฮะ โอเคเอาแล้วก็ได้ยิงมันครับ นี่ไงโชว์มาทำลายเรียบร้อยนะฮะ เอาแหละครับ เอาแหละนี่แม่ชม พอมันถล่มเมื่อกี้สังเกตดีเมื่อกี้มีอะไรปลิวออกมานะฮะ นี่ครับชมมันจะมีแท่นตรงนี้นะครับให้เรานะครับผมเพื่อกระโดดขึ้นไปบนยอดไอ้นั่นนะเครื่องไฮดรอลิกนะ โอเครอนะฮะ เราจะต้องปีนขึ้นไปบนไฮดรอลิกนะครับชม คือโอเคเอาแหละเบรก แต่ก็เบรกนะฮะเอาแหละคุณผู้ชมสังเกตนะนะครับมันจะมีกล่องดำนั้นอยู่นะครับผมซึ่งโอเคโอ้เป็นด่านนี่แฮะ Warhog ไม่ใช่ Warhog ที่แบบเป็นฮอที่เราเล่นได้นะท่านผู้ชม ไอ้ Warhog ที่ว่านี่มันอาจจะหมายถึงไอ้ด่าน Warhog นะครับผม โอ้ ด่านแสดงว่าด่านสุดท้ายดีด่านเล็กเลยนะเนี่ย เอาละฮะ ก็สำหรับในความลับในเกมนี้ก็คือแบบว่ามันจะมีกล่องดำนะครับซ่อนอยู่ตามด่านต่างๆซึ่งเราจะต้องตามหาเพื่อปลดล็อกด่านนะฮะผม ซึ่งบางจุดก็ต้องมีการปีนบ้างบางจุดก็ต้องมีการเขาเรียกว่าไงต้องใช้ ไอ้ความอดทนในการทำนิดนึงเพราะว่าบางทีมันอยู่บนอากาศไงเราต้องแบบปีนขึ้นไปเราต้อง แบบเล็งให้โดนนะว่ามันอยู่กลางอากาศแบบไม่มีพื้นข้างล่างนะฮะ ก็ต้องยอมเสียในชีวิตบ้างก็มีนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็นี่คือตัวอย่างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมไออันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมนะมาที่ด่านชานเมืองนะครับผมนะก็ อย่างแรกเลยคือครับด่านนี้นะผมจะต้องปีนตึกก่อนนะซึ่งก็เราต้องกระโดดวิธีกระโดดคือกด L1 R1 ค้างเอาไว้ไม่ใช่กด L1 R1 พร้อมกันนะครับผมเพื่อทำงานกระโดด จากนั้นก็คุมรถครับ นะ เอาแหละกดสามเหลี่ยมเพื่อช่วยในการดูกระจกมองหลังได้นะฮะ เอาแหละทีนี้เราก็ทำลายนี่ก่อนนะครับ เราต้องปีนตึกมารู้สึกจะ3ขั้นเลยนะเนี่ยนี้ โอเคที่บอกฮะไม่ต้องใช้รถเร็วๆมากก็ไม่ต้องใช้รถเร็วมากก็ได้ครับผมนะ เราก็ปีนไปโอ้ย แต่อย่างหนึ่งเลยก็คือจังหวะเรื่องการกระโดดกับเทอร์โบมันจะค่อนข้างทำยากนะ เราอาจจะแบบว่าต้องเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะอาจจะต้องแบบเทอร์โบปุ๊บ จุดเทอร์โบแล้วก็กระโดดนะฮะ โอเค โอเคต้องอย่าลืมดูด้วยนะผู้ชมฮะว่าตรงไหนเนี่ยขึ้น มันปีนได้ไหนปีนไม่ได้นะอย่าลืมดูนะไม่ใช่ <laughs> ผีผางขึ้นนะผู้ชมปึ๊บ ไม่สามารถกดควบกันได้นะเทอร์โบกับกระโดดเนี่ย เฮ้ย ปุบรถดีๆฮะผู้ชม ปึ๊บ นะความเร็วพอประมาณนะผู้ชมฮะเอาแหละ นี่ฮะ ปึ๊บโอเคนี่ไงได้ละ เอาแล้วฮะ โอเค เอาแหละสังเกตที่ตรงนั้นให้ดีนะครับผมฮะตรงเนี่ยเห็นไหม ตรงหลังคานะให้ดีนะให้เราทำลายมันนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะถึงไหม โอเคได้แล้วนะผู้ชม เอาละสังเกตดีๆนะผู้ชมฮะ มันจะมีกล่องดำอยู่นะครับผม โอเคเอาละเดี๋ยวนะ ความเร็วต้องพอได้นะโอเคเอาละตั้งหลักก่อนค่อยๆ โอเค อะไรประมาณนี้ฮะ ฮึบไป กระโดดเลย นะฮะก็ความเร็วแล้วก็ แรงกระโดดนี่คือต้องเป๊ะทุกจุดนะฮะเพราะนั้นอันนี้ต้องใช้มันต้องใช้เทคนิคในการทำนิดนึง นะครับแต่ผมเชื่อแหละว่าถ้าใครที่แบบว่าเล่นรถเป็นปลากัวเนี่ยผมว่าน่าจะทำเป็นแน่นอน นะฮะเอาแหละ ชมมาดูอีกรอบนะ โอเคปีนตรงนี้ฮะ เริ่มจากตึกนี้ครับตึกที่เรามาปลดล็อกวอลทอกนะคันลำหลังเดียวกันนะฮะโอเคกระโดดไป เอาละฮะกระโดด กระโดดคอมโบนับเป็นหนึ่งจังหวะนะท่านผู้ชม ปึ๊บ เราไม่สามารถเทอร์โบแล้วก็กระโดดไปด้วยได้นะฮะ ต้องแบบเทอร์โบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรอจังหวะเนี่ยอู้เดี๋ยว เอาละฮะโอเคประมาณนี้โอเคปึ๊บอัพ เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคเอาละ ทำให้ดูหน่อยนะ บางทีเราสามารถปีนข้ามไปตึกนู้นได้เลยนะถ้าจังหวะมันได้นะโอเคเอา โอเคเนี่ยเอาหาเฉยไม่มีอะไร นะฮะ นั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะนี่ น่าจะทำได้แหละนะถ้าความเร็วได้นะ ปึ๊บ อ้าว เอาละ ฮึบเอ้ยโอเคนี่ไงท่านผู้ชมว่าได้แล้ว นี่คือด่านคุกนะครับผมนะสำหรับด่าน นี้นะครับจะปลดล็อกด่านคุกมาให้เราได้เล่นกันนะก็คือด่าน5นั่นแหละนะฮะ โอเคมันจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะในการทำนะถึงจะกระโดดข้ามไปแต่ละตึกแต่ละตึกนะครับผม เอาละครับก็ตอน ผมก็ลองอยู่หลายเที่ยวเหมือนกันนะกว่าจะได้นะคุณผู้ชมมันก็ยากแหละคุณผู้ชมนะเพราะว่า เราไม่สามารถไปกดเป็นจังหวะได้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แบบเทอร์โบแล้วก็กระโดดก็ได้นะครับซึ่งอันนั้นก็ทำไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมนะเราก็มาอยู่ที่ด่าน downtown นะผมนะในด่านเมืองนั่นเอง นะครับด่านต่อไปที่เราจะปลดล็อกนะครับผมซึ่งให้เราสังเกตที่ร้านกาแฟนี้ฮะ มันจะมีถ้วยกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะสองถ้วยแต่เราต้องขึ้นตึกก่อนนะครับไปที่สกายเวย์ทาวเวอร์ จากนั้นเราก็ มาทางนี้ครับมาทางนี้ มาทางนี้นะฮะ แล้วก็ถอยหลังมา เอาละฮะถอยหลังเอาหลัง เอาละตะแคงตะแคงเอาละถังกาแฟอย่างนี้ครับ เอาละยิงไปท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นั่นคือกล่องดำนะที่จะปลดล็อกนะครับผม โอเคเราเข้าไปเก็บ โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเคโอ้เป็นด่านนี่ฮะด่าน stadium นะครับก็คือด่านมินเนี่ยนนั่นเองนะฮะ โอเคอาจจะกระตุกนิดนึงนะขออภัย นะครับผมโอเค ด่านมินเนี่ยนนี่ถือว่าเป็นด่านแบบอารมณ์เหมือนด่านหนังกลางแปลงเลยนะเว้ย นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันจะปลดล็อกได้นะ ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปกันเลยครับผมว่าจะเป็นด่านอะไรนะฮะ โอเคครับผมนะมาอยู่ที่ด่าน Highway Loop นะครับผมนะวิธีด่านต่อไปก็คือเปิดอุโมงค์นะครับผม ซึ่งมันจะมีห้องลับอยู่นะให้เราทำลายนี่ก่อนหลังแรกเลยนะ โอเคเอาละเนี่ยไอ้ลูกบอลตรงนี้ท่านผู้ชม โอเคฮะพอทำลายปุ๊บนะครับก็ อย่าชนนะใจเย็นตามไป นะ โอเคแต่ตกน้ำด้วยนี่ โอเคเอาแล้ว เอาแล้ว รอครับรอ เอาเฮ้ยอยู่ไหนล่ะ อ๋อนี่นี่ผู้ชมฮะ เอาละครับเราก็รอฮะรอให้ไอ้ลูกเนี่ยมันเข้ามานะ นี่ครับผู้ชมฮะระเบิดแล้ว โอเคครับหลังจากระเบิดเราก็เข้าไปในนี้ฮะคุณผู้ชม ซึ่งมันก็จะมีถังระเบิดกับ ไอ้นี่อยู่ missile อยู่นะฮะ power missile อยู่แล้วก็เลือดนะครับผม เอาแหละแล้วก็ด่านที่จะปลดล็อกนี่ครับคุณผู้ชมฮะกล่องดำอยู่นี่เราก็เข้าไปเก็บนะนี่ฮะกล่องดำนะฮะ เป็นด่านอะไรด่านลิฟต์นะครับผมนะซึ่งก็ถือเป็นด่านลับเลยแหละ นะฮะ โอเคครับผมนะก็ในคู่นี้เนี่ยคู่ Highway Loop กับไอ้ ด่านอะไรวะ ด่านเมืองเนาะมันจะมีอย่างละหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูครับด่านต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ โอเคครับผมนะก็มาต่อนะในตรงด่านนี้นะผมมาที่ด่านหิมะนะครับด่านเล็กนะฮะ ด่านที่จะปลดล็อกครับจุดที่จะปลดล็อกก็คืออันนี้ต้องใช้การส่งตัวนิดนึง โอเคให้เราสังเกตที่หลังเขานี่ฮะ โอเคค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆขับไป ให้เราค่อยวิ่งไปท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเห็นกล่องดำตรงนั้นไหมเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ครับอีกหนึ่งด่านนะมาดูครับด่านอะไรโอเค ด่านโรงงานนะผมนะ power plant นั่นเอง นะครับซึ่งก็ค่อยๆนิดนึงนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ด่านเล็กก็ยังมีด่านซ่อนอยู่เนี่ยครับตรงนี้มันจะมีจุดที่มีกล่องดำอยู่นะฮะ เอาละครับก็ น่าจะใกล้จะหมดแล้วมั้ง แต่ยังมีอีกนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูครับว่าด่านต่อไปจะเป็นอะไรนะฮะ โอเคครับผมนะมาต่อนะผมที่ด่าน7นะผมด่านตึกนะซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะต้องใช้ไอ้นี่นิดนึงอาจต้องใช้ความแม่นนิดนึงนะ เนื่องจากว่ากล่องดำเนี่ยมันอยู่ตรงช่องนี้ครับระหว่างตรงนี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องลงไปนะ ลงไปเอานะฮะ โอเคเดี๋ยวลองดูว่าทำได้ไหมนะครับ เอาแหละไป ปึ๊บนี่ไง ลุงโจมเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย โอเคอันนี้ขนาดใช้สูตรตกมาก็ตายเหมือนเดิมนะฮะ โดยเราจะต้องนำการลงไปนะแปลกล่องดับตรงนั้นมาซึ่งก็แลกกับหนึ่งชีวิตที่เราต้องเสียด้วยนะครับผม เอาแหละ จะลองทำอีกรอบหนึ่งนะ อาจจะต้องใช้ความแม่นนิดหนึ่งนะเพราะว่าไปรู้เหมือนกันว่าจะลงแบบ ลงไหนได้นะฮะ เอาแหละเดี๋ยวต้องเล็งนิดนึงนะ เอาแหละมีโอกาสได้แค่3 ครั้งนั่นเองนะเนี่ยไม่งั้นก็ต้องโหลด save ใหม่นะครับ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวคนนะ โอเคกล่องอยู่ประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับกล่องประมาณตรงนี้ อ่ะโอเคลงไปเอาเลยครับ ถึงไหมไม่ถึงไง โอ้ย เอาก็ยังลงมาด้วย <laughs> พระลงมาเฉยเลยนะฮะเอามา อีกสักเที่ยวหนึ่งโอเคต้องเล็งก่อนนะเล็งก่อนนะ หรือไม่ก็ต้องขับจากนู่นมาแล้วก็นี่ไงท่านผู้ชมโอ้นี่ไงกล่องนู่น โอเคเอาแล้วฮะ โอเค ปึ๊บไปเฮ้ยเลย ว่าแล้ว โอเคเอาใหม่นะฮะ ลงไม่ถึง นะครับโอเคโอ๊ยอ้าว ตกใจหมด โอเคลงมันอยู่ตรงนี้ โอเคเอาแหละไม่ต้องใช้เทอร์โบนะ เฮ้ยยังไงนี่ไงชมได้แล้วเป็นด่านท่อระบายน้ำนะครับผม โอเคอันนี้ต้องเน้นความเร็วนิดนึงไม่ต้องเน้นความเร็วนะแบบ เน้นความนิ่งนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ลงไปโอเคเสียหนึ่งชีวิตเนาะ คือมันก็ต้องแลกอ่ะท่านผู้ชมเชื่อไหม นะฮะ ก็ต้องแลกแหละหนึ่งชีวิตนะถ้าจะปลดล็อกด่านนะ แหมไว้ซะเนียนเชียว โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งด่านนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมมาที่ด่านสุดท้ายนะผมนะด่านสุดท้ายนี่ก็มีด่านให้ปลดล็อกเหมือนกันนะท่านผู้ชม เหมือนเดิมครับตรงจุดนี้นะผมให้เราไปตรงนี้ฮะ นี่ครับจุดตรงนี้แหละ นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีกล่องดำอยู่นะ ให้เราเล็งดีๆแล้วก็ไปฮะ นางงามชมว่าเห็นนะกล่องดำอ่ะ เฉียวไปแล้ว <laughs> โอ้ย นั่นแหละฮะมีกล่องดำอยู่ตรงตึกนี้นะครับผมให้เราเอาไปเอาให้ได้ เอื้อมไม่ได้อ่ะตรงๆด้วยนั่งตรง เอาแล้วฮะเดี๋ยวนะ โอเคโอ้มองไม่เห็นในรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อนดิ โอเคฮะไป เอาละ เดี๋ยวนะอยู่ตรง โอเคอ๋อนางงามชมตรงนั้นนะ หน้ากลางนะประมาณตรงกลางโอ้ เอาละฮะ ก็เหมือนกับเมื่อกี้ครับเหมือนกับไอ้กรณีที่แบบว่าผมไปเอาไอ้นู่นเนี่ยเอาไอ้ ด่านที่แล้วไงโอเคประมาณกลางๆนะไป นะฮะ เฮ้ย ไม่ถึงไง โอเคมาใหม่นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้จะถึงแล้วฮะ ต้องเบี่ยงมาสมควรนะผู้ชมเอ้าโดนตึกเลย <laughs> จังหวะนี้แม่งตกแม่งงงแล้วทำไมเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆไอ้ ทำไมอยู่ๆอะไรนะ โดดไอ้นั่นเฉย เฮ้ย อ๋อใช่ นี่ฮะ เฮ้ยนี่ครับจบได้แล้วอ๋อเป็น skyscraper อย่าบอกนะว่านี่มันคือด่านไอ้เนี่ย มันคือด่านไอ้ด่านเมื่อกี้ โอ้โหท่านผู้ชม มันคือด่านไอ้ด่านที่แล้วครับท่านผู้ชมมาด่าน7นี่แหละ นะโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการปลดล็อกด่านนะแล้วก็จะมีบางส่วนที่ยังต้องปลดล็อกด้วยการเล่นโหมด Endurance นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับปลดล็อกด่านที่อยู่ในเกมนะโอเคเดี๋ยว ไปที่หน้าเมนูนะครับผมแล้วมาเจอกันอีกทีครับ โอเคครับผมนะก็มากลับมาที่หน้าเมนูนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยคือเราไปที่โหมด Challenge ฮะ เอาแหละทีนี้ก็เลือกตัวอะไรก็ได้ครับนั่นแหละเพื่อจะเข้าไปดูว่ามีด่านอะไรบ้าง ตอนนี้นะครับในด่านทั้งหมดนะครับในเกมนี้เนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือ8ด่านนะก็คือประกอบไปด้วยด่านนี้ครับด่านโรงเก็บขยะ นะครับด่านชานเมืองหรือด่าน freeway นะครับแต่ว่า freeway เนี่ยเราจะต้องเล่นในโหมด Endurance นะครับแล้วก็เล่นใน map หิมะนะครับผม ซึ่งเราจะต้องฆ่าได้10ตัวนะครับผมนะซึ่งถ้าใครซึ่งผมก็เคยเล่นไว้ใน stream นะครับผม part ที่15นะครับผมหลังจบ Minion แล้วนะครับผมก็คุณผู้ชมสามารถย้อนไปดูตรงนั้นได้นะครับผมนะแล้วก็แปะ timestamp ไว้แล้วนะครับ โอเคด่านคุกนะด่าน5นะ ด่านอะไรเนี่ยด่านตึกนะครับผมด่าน7นั่นแหละ ด่านเมืองนะครับด่านที่3นะแล้วก็ highway loop นะครับด่านนี้ครับด่านหิมะด่านนี้นะที่เราต้องเล่น Endurance นะฮะ ด่านหนังกลางแปลงอันนี้ก็คือเลือกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่คือด่าน Minion ส่วนด่านในรู้สึกว่ามันไม่โผล่ให้ด่าน Warhog เนี่ย รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดไอตัว Warhawk เนี่ยมันน่าจะโดนตัดออกไปนะเพราะว่ามันโกงกันไปหน่อยไง นะครับก็คืออารมณ์เหมือน Dark Tooth แหละนะฮะ ที่เราไม่สามารถหยิบมาเล่นได้นะครับผม แต่มันก็จะมีด่านนี้อยู่ด่านที่เป็นแบบว่าด่านขนาดเล็กอะก็คือ ตึกที่เราสู้กับฮอนะครับ Warhawk นั่นเองนะ ซึ่งก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีด่านอื่นๆอีกนะที่ผมไปเจอมานะข้อมูลเนี่ยก็คือ มีด่าน mini suburb นะผมหรือชานเมืองขนาดเล็กนะครับซึ่งเราจะต้องเล่นโหมด Endurance เหมือนเดิมนะผมและต้องฆ่าได้อย่างน้อย10ตัวนะ ก็คือต้องการ10ตัวนะครับผมแต่ว่าต้องเล่นในด่านหนังกลางแปลงนะ ถึงจะปลดล็อกมาให้นะครับ ส่วนอีก ส่วนในอีกนะครับอีกหนึ่งด่านเนี่ยรู้สึกจะเป็นด่านคุกในเรือนะครับผมคุกบนเรือนั่นแหละนะครับ คุณผู้ชมจำไอ้ด่านคุกไอ้นั่นได้ไหม ที่ก่อนที่เรือมันจะเข้าฝั่งอ่ะ นั่นแหละฮะถ้าเอาแค่เฉพาะเรือนะฮะ ก็คือให้เราไปเล่นด่านนี่ครับด่านที่ทิ้งขยะนะครับผมแต่ว่าต้องฆ่าทั้งหมด15ตัวนะครับซึ่งด่านมันมีความกลางๆนะไม่ใหญ่มากนะฮะ ด่านไม่ใหญ่มาก แต่ด่านเรือเนี่ยพื้นที่มันจะถูกลดหย่อนลงนะฮะ ก็อันนั้นก็คือวิธีการปลดล็อกซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยในเกมนี้เนี่ยมันจะมี จุดที่เราสามารถปลดล็อกได้เนี่ยทั้งหมดประมาณเนี่ย10ด่านได้เลยนะ แล้วก็อีก4ตัวละครนะครับผมที่เราสามารถปลดล็อกได้นะฮะ แล้วก็เช่นเคยครับไอตัวละครมินเนี่ยนนะฮะที่ค้างเอาไว้เนี่ยก็ ต้องเล่นทั้งหมดนะครับถึงจะปลดล็อกได้นะครับผมนะนี่คือมินเนี่ยนนะ ผมเคยเล่นไว้ครบ15 part ได้ไปแล้วนะผมก็ไปย้อนดูได้นะผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับunlockable ของเกม Twisted Metal Black นะครับ ขอบคุณทุกชมทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมนะแล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ส่งท้ายนะครับผมส่งท้ายปีเก่าอย่างสมบูรณ์นะฮะ โอเคครับก็ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือวันนี้31 ธันวาคมนะฮะสิ้นปีแล้วนะครับ2023แล้วเจอกันใหม่ 2024 นะครับผมนะฮะก็ Happy New Year นะครับผมนะฮะสวัสดีขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับผมนะสวัสดีครับ